คนบางคนที่เขาร้อนๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะมาอาศัยร่มเราได้เหมือนกันนะ อาศัยใบบุญได้เหมือนกันอาศัยบารมีได้เหมือนกัน วันนี้ไม่ทราบว่าโยมไปเจอความทุกข์ความร้อนอะไรมาบ้าง ก็อนุญาตให้เกาะชายผ้าเหลืองนะโยมนะ อาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งกล้าสามารถอะไรนักหนาสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็ ก็พอเอาตัวรอดได้ พอเอาตัวรอดได้ ใครที่ไม่มีลูกไม่มีหลานที่เป็นพระ ก็อนุญาตให้นับถือว่าเป็นพระลูกพระหลานได้สักรูปหนึ่งนะโยม ใครไม่มีพี่มีน้องก็ถือว่าเป็นพระพี่พระน้องไป นะอย่ามองเป็นอื่นเป็นไกล แต่ไม่ต้องมาช่วยเหลืออะไรหรอกนะไม่ต้องส่งอะไรมาถวายไม่ต้องเอาอะไรมาให้ บิณฑบาตพอฉันวันๆก็เพียงพอต่อการดำรงชีพ แบบพระ